เลย์แม็กมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นยักษ์เอ็กตร้าโดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดจัดมหกรรมความสนุกครั้งใหญ่แห่งปี ในงาน Black Reborn เปิดตัวความพิเศษครั้งใหม่แบบจัดเต็มกับเลย์แม็กโฉมใหม่พร้อมกันถึง 4 รสชาติ ทั้งรสพริกปีศาจเอ็กซ์ตร้าชิลลี่รสบาร์บีคิวพริกพ่นไฟรสโนริสาหร่ายโอเวอร์โหลดและรสเอ็กซ์ตรีมซาวครีมและหัวหอมเอาใจวัยมันที่ชื่นชอบความกรอบกับมันฝรั่งทอดกรอบแผ่นหยักเอ็กซ์ตร้าด้วย texture ใหม่แบบ new gen ที่เพิ่มพริกจริงๆในซองสำหรับรสพริกปีศาจเอ็กซ์ตร้าชิลลี่เท่านั้นโดยการันตีความเข้มจัดมันเต็ม max แบบแซ่บนัวที่ซีดกว่าเดิมพร้อมเปิดตัว 3 พรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดได้แก่นนทนนท์ไบร์ทวชิรวิทย์และโบกี้ไลออนร่วมสะท้อนความปังชาร์จพลังความสนุกแบบ unlimit และปลดปล่อยความกล้าสู่การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในสไตล์ Gen Z งานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกมันฟินและ happy กันทั่วหน้าณสยามสแควร์เมื่อวันก่อน
อยู่แล้วคุณโบฮะ
ค่ะ ก็ รู้สึกจริงๆโบ happy มากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโบเป็นคนแบบว่า อินกับเลมากค่ะ แบบว่าทานเลมาตั้งแต่แบบเด็กแล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่อินมากๆอยู่แล้ว
อืม
คือเรียกได้ว่า กินเลแทนข้าวเช้าเลยค่ะ <laughs> ใช่
อย่างในมุมของเราก็แบบรู้สึกว่าเราเติบโตมากับเลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งด้วยการที่เลเขามี up level ในการที่มาเป็นเลแม็กซ์ในครั้งนี้แล้วเราได้เห็นถึงเจตนาจุดประสงค์ในส่วนของแบบแคมเปญด้วยนอกเหนือจากความอร่อยที่มันมีอยู่แล้วเต็ม max อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของแคมเปญด้วย Unleash Your Inner Max เนี่ย มันดีอะครับมันดีแล้วก็เลยรู้สึกว่าดีใจเหมือนกันที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับก็เช่นกันครับผม ดีใจที่เลย์แม็กซ์เลือกพวกเราทั้ง3คนเป็นพรีเซนเตอร์มากๆครับเพราะว่าเลก็อย่างที่พี่นนท์บอกเป็นแบรนด์ที่เรามันทานกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ได้กินมาอยู่แล้วเว่ลาที่เราได้มา
ครับ ใช
present สินค้าที่เราทานจริงใช้จริงเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเราและยิ่งเป็นเลย์แม็กซ์ที่ถูกใจผมมากๆเพราะว่าปกติผมกินเลเนี่ยผมก็ชอบชิ้นที่มันเข้มข้นอยู่แล้วและเลย์แม็กซ์เหมือนทำสนองนี้ผมว่าหมายถึงว่าเอาเหมือนเอาชิ้นเข้มข้นทั้งหมดมารวมในถุงเดียวซึ่งมัน
หมดเลย
ตอบโจทย์ผมมากแล้วเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคมเปญด้วยที่ผมรู้สึกว่าก็ เป็นแคมเปญที่เราอยากจะแชร์ด้วยเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากๆก็เลยสบายใจมากๆกับการทำงานกับเลย์แม็กซ์ครั้งนี้ครับ
ใช่โอ้โหของผมเหรอครับ
อืม
โนริสาหร่ายของผมนะของนนท์นะโนริสาหร่ายก็จะมีความแบบ
อืม
เข้มข้นมากในเรื่องของแบบสาหร่ายโนริที่มันเกิดขึ้นในซองนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็หยักที่มันเต็มมากในทุกๆซองทุกๆรสชาติหรือรวมไปถึงเรื่องของ
ครับ
Extreme Sour Cream และหัวหอม
ครับ
พวกเรา discuss กันอยู่นะว่าเราชอบรสอะไรมากกว่ากัน
ใช่ ของโบนี่เป็นไงของโบนี่
คือพวก เราจะมีแต่ละรสที่เป็นแบบตัวของเราเนาะแบบของ
อืม
ใช่
นู้นอะอะไรเงี้ย แต่ของโบอะโบชอบรสโบ <laughs> โบชอบพริกพ่นไฟ
อ่า
ชอบ
อ่า
ชอบที่เขาเรียกรถเลเป็นรถโบแล้วหมายถึงว่า
รสโบ
รส
อันนี้
คือ
โบ
รถโบ
อร่อยจริงแล้วก็ นี่ touch up แทบไม่ทันปากเลอะไปหมด
เออ
เลอะไปหมดทุกนิ้วค่ะ
เมื่อกี้ก็ไปยืนดูคุณไบร์ทแล้วเราก็ไปทานกัน
ของจริง
ครับของผมก็ตามสีชุดเลยครับของผมเป็น รสพริกปีศาจครับ Extra Chili ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ชอบรสนี้มากแล้วเพราะว่าเป็นคนแบบเวลารู้สึกว่าเวลากินขนมที่มันมีความเผ็ดนิดๆมันทำให้เราแบบกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้เราแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแต่ว่าตอนนี้เลย์แม็กซ์เขามีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะครับก็คือในเลย์แม็กซ์รสพริกปีศาจเนี่ยเขามีเป็นแบบ
พริกจริง
เป็นพริกจริงอ่ะเป็นพริกจริงๆที่เขาแบบเหมือนแบบทำเป็นแบบอบแห้งมาซึ่ง เผ็ดกว่าเลขแต่ว่าแบบตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดครับ สนุกนะ
ปั่นมาก
ครับ
ครับ
คือคนนี้เป็นแบบตัว entertain เลยผมชอบมาก
อ๋อจอยๆฮะจอยๆฮะอยากให้แบบเพื่อนๆสนุกอะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีคนนี้พวกเราอาจจะนิ่ง ๆ กันเลยเนาะเราอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้เพื่อนๆสนุก
บาย
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่มีเลย
ไม่ครับ
ครับ
ไม่มีเลย
ก็คือ เราก็คือขึ้นไปเล่นเกมเขาบีบแค่นั้นเขาบอกว่าขึ้นไปเล่นเกม e melody
แต่ไม่รู้เกมอะไรแล้วมันเซอร์ไพรส์ไปหมด
ใช่แล้วหลักๆคือแบบผมเห็นคนมารออะไรเงี้ยร้อนกันหน้ายมๆกันหมดเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
ก็เลยอยากเล่นให้เสร็จเร็วๆอ๋อขอโทษครับ
ใช่ไม่ใช่เล่นให้มันสนุกโอ้โหถ้าไม่มีผมนี่เสร็จเร็วกว่านี้แล้ว
โอ้
ใช่ครับพี่โบครับ
ค่ะก็ขอฝากพวกเรานะคะ ทั้ง 3 คนก็ขอฝากเลแม็กซ์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ครั้งนี้ ยิ่งใหญ่แล้วก็ สะใจมาก ๆ ค่ะ ฮะ เฮ้ย ฝากช่วย
Unleash your inner Max ครับ
ช่วยกันเถอะ อะไร เฮ้ย
โอเค
ไปด้วยกันไปด้วยกันยังไงก็ฝากไปด้วย
ได้ครับก็ ครับฝากพวกเรา3คนด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมจาก เลย์ แมกซ์ ได้ตลอดทั้งปีเลยเจอพวกเรา3คนตลอดปีแน่นอนครับ Unleash your inner Max.
Unleash your inner Max.